สำหรับใบนี้นะคะก็มีชื่อว่า Rue นั่นเองนะคะเป็นรุ่น Rue ซึ่งใบนี้เนี่ยจะต้องบอกว่าลักษณะของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะใหญ่นะคะความยาวตรงนี้นะคะจะอยู่ที่ราวๆยี่สิบห้าเซนนะคะแล้วก็ความกว้างตรงนี้ไม่แน่ใจแต่ว่าคือมันค่อนข้างที่จะมีทรงแบบอ้วนๆแบบเนี้ยซึ่งจริงๆก่อนหน้านี้เนี่ยจอร์จมีกระเป๋าที่รูปทรงคล้ายๆกับแบบนี้ค่ะเป็น Inspire Bag นะก็จะบอกว่ากระเป๋าทรงนี้เนี่ยเป็นกระเป๋าที่เหมาะแก่การเดินทางมากๆเพราะว่ามันสามารถใส่ของได้เยอะมากๆทุกคนแล้วก็เวลาเดินทางแบบขึ้นเครื่องหรือว่าไปเที่ยวไปต่างจังหวัดอะไรเงี้ยเราจะสามารถใส่ทุกอย่างไปในนี้ได้ใส่กล้องได้ใส่ iPad ได้นะคะเดี๋ยวจอหา iPad อันนี้ อันนี้จะเป็น iPad mini ของจอนะคะก็คือมันสามารถใส่ลงไปในนี้ได้ เห็นปะ คือแบบใส่ลงไปแบบนี้ได้เลยนะคะซึ่งใบนี้นะคะราคาอยู่ที่ หกพันเก้าร้อย บาทเป็นหนังแท้นะทุกคนจะบอกว่าราคาเนี้ยดีมากๆเพราะว่ามันสำหรับส่วนตัวจอแล้วเนี่ยถ้าเป็นหนังแท้แล้วคุณภาพหนังคือแบบดีขนาดนี้เนี่ยถือว่าราคาไม่แรงเลยนะคะเพราะว่าเราจะสามารถใช้ได้ในระยะยาวโดยที่แบบมันจะไม่พังง่ายนั่นเองสีนี้นะคะชื่อว่าสีพีนัทนะคะเป็นสีที่แบบ สวยอ่ะมันเป็นน้ำตาลที่มีความละมุนมากๆเดี๋ยวจอคิดว่าใบนี้เนี่ยจอจะเอาไปเที่ยวด้วยแล้วก็เดี๋ยวจะพยายามถ่ายรูปลง Instagram ให้กับเพื่อนๆได้ดูกันนะคะว่าหลังจากที่สไตล์กับเสื้อผ้าต่างๆเนี่ยจะออกมาเป็นอย่างไรนะจ๊ะคือมันน่ารักมากข้างหน้าเนี่ยมันจะเป็นคล้ายๆแบบ เป็นเข็มขัดคาดอะค่ะทุกคนแล้วก็ตรงนี้ปั๊มนะคะนี่จะเป็นการปั๊มเขียนว่า Lorenza นะคะก็จะเป็นชื่อแบรนด์ของเขานั่นเองแล้วก็ตรงนี้ก็จะมี charm ซึ่ง charm ของเขาเนี่ยก็จะเป็นสัญลักษณ์ของทางแบรนด์นั่นเองนะคะสวยงามมากๆข้างหลังนะคะตรงนี้มันจะเป็นเอ่อที่ใส่เขาเรียกว่าอะไรอะแบบนี้มันสามารถดึงเข้าแล้วก็ดึงออกได้สำหรับสายสะพายนั่นเองนะคะแล้วก็จะมีช่องซิปให้ข้างหลังเวลาจอไปเที่ยวต่างจังหวัดหรืออะไรเงี้ยจอจะชอบเอามือถือไปข้างนอกเพราะมันจะหยิบง่ายนะคะจอก็จะใส่ลงไปแบบนี้ตรงนี้เนี่ยเขาจะเป็นแบบแม่เหล็กนะคะเห็นปะฮาร์ดแวร์ตรงนี้จะเป็นแม่เหล็กแล้วก็แม่เหล็กคือแน่นมากฟังนะ เนี่ยมันเป็นแม่เหล็กที่แน่นแล้วก็แบบมันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมัน secure มากๆเลยนะคะไม่ต้องกลัวว่ามันจะหลุดนะแล้วก็ตรงนี้เนี่ยจะมีซิปเห็นปะโหช่องข้างในคืออ่ะมีช่องใหญ่หนึ่งช่องโล่งๆแบบนี้ใช่ไหมแล้วก็มีอีกสี่ช่องเล็กๆที่อยู่ข้างในเห็นปะคือช่องเยอะมากสามารถใส่ของไปแบบได้เยอะมากมีช่องที่เป็นซิปอีกหนึ่งช่องคือถูกใจมากเป็นกระเป๋าที่ทำดีไซน์ออกมาได้แบบว่าดีมากๆเลยนะคะข้างในตรงนี้เนี่ยตอนแรกจอคิดว่ามันน่าจะเป็นหนังกลับหรือว่าเป็น เป็นอะไรสักอย่างหนึ่งแต่จริงๆแล้วมันเป็นผ้านะคะแต่ว่าผ้าที่เขาใช้เนี่ยเป็นผ้าที่คุณภาพค่อนข้างดีมากๆสวยแล้วก็เวลาลูบเนี่ยจะรู้สึกว่าแบบมันละมุนมากๆเลยนะคะสิ่งที่เราชอบอีกอย่างหนึ่งของกระเป๋าใบนี้นะคะก็คือในเรื่องของการตัดเย็บเดี๋ยวจะให้ซูมให้ดูใกล้ๆนะคะคือเพื่อนๆจะเห็นเลยว่าการเดินด้ายเนี่ยคือเดินด้ายดีมากแบบละเอียดแล้วก็สวยงามนะคะแล้วก็สังเกตว่าสองข้างตรงเนี้ยตรงนี้กับตรงนี้นะคะก็จะมีการแบบเย็บด้ายแบบให้แน่นขึ้นเพื่อที่ว่ามันจะได้แบบไม่หลุดง่ายๆนั่นเองนะคะสังเกตดูตัวหนังนะคะจะเป็นหนังแบบมีการปั๊มลายใบเนี้ยจะปั๊มลายคล้ายๆเขาเรียกว่าลาย Epsom นะคะคือมันก็จะทำให้กระเป๋าเนี่ยเวลาขูดอย่างเงี้ยมันก็จะไม่เป็นรอยนั่นเองนะคะลืมบอกไปข้างล่างตรงนี้นะคะก็จะมีหมุดอยู่เหมือนกันนะคะอันนี้จอร์จเพิ่งได้มาเนาะก็จะสังเกตเห็นว่ามีพลาสติกห่ออยู่นะคะเดี๋ยวซูมให้ดูใกล้ๆเห็นปะเดี๋ยวเรามาดึงออกกันเลยแล้วกันเนาะ ก็จะเป็นพลาสติกใสแบบนี้นะคะ ดีมากๆใบนี้ก็สำหรับเพื่อนคนไหนที่สนใจนะคะเดี๋ยวจอจะเหมือนเดิมใส่ข้อมูลของ Lorenza Bag ไว้ให้ตรงช่องคำบรรยายนะจ๊ะ